คือฟังมาทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าโจท์โจทย์ที่อยากทิ้งไว้นิดหนึ่งก็คือแล้วเราจะเดินหน้าไปสู่นิติรัฐนิติธรรมด้วยการปกครองของกฎหมายยังไงใช่ไหมครับในเนื้อดินที่มันเต็มไปด้วยนิติอธรรมรัฐอะไรต่างๆพวกเนี้ยอย่างที่คุยกันมันก็เป็นโจทย์ยากใช่ไหมครับผมคิดว่าเราต้องสู้กัน2ส,สนามสนามหนึ่งก็คือกฎกติกาที่เป็นระลักอักษรใช่ไหมครับก็คงต้องมีการปฏิรูปก,กันใหญ่ทํายังไงก็ยกไว้ก่อนนะครับซึ่งก็ต้องแน่นอนต้องอาศัยเจตจำนงร่วมกันของประชาชนนั่นแหละนะครับซึ่งเราผ่านอะไรกันมาเยอะ และบอกว่ามันจะถึงจุดนั้นอยู่แล้วนะครับในการในการในการดื้อใหญ่ทั้งตัวกฎหมายทั้งตัวแนวปฏิบัติขององค์กรตุลาการและขององค์กรกฎหมายต่างๆนะครับรวมทั้งสนามสําคัญที่จะเปิดขึ้นก็คือรัฐธรรมนูญน,นะครับจริงก็น่าเศร้านิดหนึ่งประเทศไทยก็คือเราจะถือโอกาสปฏิรูปทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศนี้เมื่อเราต้องทํารัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหมครับ ซึ่งในอีกด้านหนึ่งก็คือเราทำรัฐธรรมนูนใหม่บ่อยเพราะงั้นเราก็มีโอกาสปฏิรูปกันอยู่ได้เรื่อยใช่ไหมครับทีนี้โจทย์ของรัฐธรรมนูนใหม่เนี่ยผมคิดว่ามันก็มี3โจทย์ใหญ่ที่ทจริงๆแล้วพวกเราก็เคยเคย,เคยคิดกันนะครับคือโจทย์แรกเราต้องการสัญญาประชาคมใหม่ใช่ไหมครับที่มันที่มันทันกับโลกใหม่แล้วมันสอดรับกับสํานึกใหม่ทางสังคมด้วยคือกฎหมายเดินมาทีหลังแต่ว่าสํานึกทางสังคม มันมาก่อนแล้วผมคิดว่าเราเห็นสํานึกทางสังคมทางการเมืองที่เปลี่ยนไปอย่างมหาศาลนะครับในช่วงในช่วงหลังมันเนี่ยนะครับในช่วงหลังมันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสํานึกมันเปลี่ยนแล้วการเมืองว่าทําเปลี่ยนไปแล้วไอ้ตัวกฎกติกาการเมืองทางการที่พี่น้าคักษรนเนี่ยมันจะเปลี่ยนตามกันอย่างไรมันก็ต้องจัดวางโครงสร้างอํานาจใหม่ใช่ไหมครับอันนั้นอันแรก อันที่สองก็คือมันต้องเป็นรัฐมนูลของประชาชนจริงๆใช่ไหมครับคือมีประชาชนเป็นองค์ประธานเชื่อมั่นในพลังอำนาจของประชาชนจริงๆในเชิงเนื้อหาสาระแล้วในเชิงกระบวนการกันคือกระบวนการต้องมีส่วนร่วมสําคัญในการสร้างรัฐมนูลที่ชอบธรรมใช่ไหมครับงที่มาที่ไปของสสรออะไรต่างๆนานาก็ต้องคุยกันเรื่องพวกบบนี้ใช่ไหมครับอันอันที่สามคือมันต้องเป็นรัฐมนูลเพื่ออนาคตจริงๆรัฐมนูลในอดีตของเราเนี่ยเป็นรัฐมนูลเพื่อแก้ปัญหาเก่าเป็นรัฐมนูลเพื่อกันเพื่อกัน พักการเมืองการตัวละครการเมืองบางตัวซึ่งเราก็จะเห็นแล้วว่าเป็นไปไม่ได้นะครับลัำนุนเป็นลหนุนเพื่อ,อดีนแต่หวังแว่าเพื่อไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องเป็นรัฐหนุนเพื่อเพื่ออนาคตเนี่ยเป็นรัฐหนุนเพื่ออนาคตเนี่ยมันเต็มไปด้วยสิ่งที่เรายังไม่รู้และยังไม่แน่นอนเพราะลัฐนุนมันเลยต้องเป็นกฎกติกาที่มันบัญญัตัขั้นต่ําหลักขั้นต่ําหรือเป็นหลักพื้นฐานที่ล่วงละเมิดไม่ได้จริงๆสิทธิพื้นฐานใช่ไหมครับรับรองรับรองมันไว้นะครับแล้วก็ กฎกติกาหลักการกระบวนการบางอย่างเพื่อให้พลังอํานาจทางสังคมในอนาคตเนี่ยเขามีพื้นที่ได้ต่อสู้กันในอนาคตต่อสู้กันถึงปัญหาที่วันนี้พวกเรายังไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ไหมครับมันต้องเปน็นรัฐธรรมนูญที่เชื่อมั่นเชื่อมั่นในอนาคตด้วยรัฐธรรมนูญเพื่อนักที่เชื่อมั่นในคนในอนาคตด้วยคนรุ่นหน้าที่เขาจะแก้ปัญหารุ่นหน้าซึ่งไอ้รัฐธรรมนูญยุคนี้ที่เราจะทํากันเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นข้อกีดกันที่ทําให้คนรุ่นหน้าเนี่ยมีชนักติดหลังผูกมัดมือมัดเท้าทําให้เขาไม่สามารถแก้ปัญหาพวกนี้ได้รัฐมนูลมันเลยไม่ควรจะต้องเป็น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 แผนทางการเมืองที่มันบัญญัติทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะครับบัญญัติแนวนโยบายแห่งรัฐอย่าไปยุ่งกับเรื่องการเมืองพวกนั้นนั้นปล่อยให้สังคมการเมืองเขาถกเถียงการผ่านเวทีการเมืองผ่านการเลือกตั้งใช่ไหมครับยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยให้รัฐบาลนี่เขามาจากการเลือกตั้งกําหนดไม่ใช่ไม่ใช่รัฐมนูลมันเขียนไว้ จากคนร่างข้อมูลมันไม่ใช่เอกสารการเมืองของคนร่างที่เอาอุดมการของคนร่างไปบังคับใช้กับคนทั่วไปผู้นี้จะต้องมาลื้อวิธีคิดเกี่ยวกับข้อมูลใหม่ทั้งหมดด้วยใช,ใช่ไหมครับงนั้นโจทย์การปฏิรูปเชิงสถาบันปฏิรูประบบยุติธรรมเนี่ยสำคัญนะครับนอกจากข้อมูลเนี่ยผมคิดว่าระบบยุติธรรมต้องเปลี่ยนคือเรามีความคิดปฏิรูประบบยุติธรรมอยู่เรื่อยๆนะครับที่ผ่านมาจะเห็นว่าไม่ค่อยไปไหนคุยกันมาตั้งแต่ข้อมูลปี4ี่สูตรแล้วนะครับหลายเรื่องเนี่ยแย่ลงเช่นเรื่องสิทธิการประกันตัวนะครับ แย่ลงนะครับและอื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับตอนนั้นเราเคยทํางานนะครับที่วันอวันเนี่ยก็มีวันวันพับนะครับวันวันพับไม่ใช่หลานเล่าที่วันวันทำนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนธุรกิจวันวันพับคือย่อมาจากวันอวันพับลิกโพลิสีติงแบงก์นะครับเราทําขาดเรื่องประชาต้เรื่องเรื่องหลัวฟลอเรื่องการพัฒนาที่ทั่วถึงเท่าเทียมเป็นธรรมนะครับแล้วก็เรื่องนโยบายอนาคตคือนโยบายเด็กเยาวชนครอบครัวมันมีชุดงานวิจัยชุดหนึ่งที่อยากชวนให้อาบนะครับวันนี้คงไม่ได้เล่านะครับ วันอวันผับเนี่ยทำงานร่วมกับ t ีเเจสถาบ,บันเพื่อการยุิธรรมแห่งประเทศไทยคือเรามาตอบโจทย์พยายามอธิบายเศรษฐศาสการเมืองเรื่องการปฏิรูประบบยุติธรรมว่าที่ผ่านมามีความพยายามทําอะไรบ้างอันนั้นยังไม่เท่าไหร่แต่ว่าทําไมมันถึงไม่สําเร็จมันไปติดอยู่ตรงไหนเราจะเข้าใจเศรษฐศาสการเมืองเบื้องหลังนะครับของการปฏิรูประบบยุติธรรมที่ไม่สําเร็จยังไงโดยที่เราเอ็กซเรย์หลายเรื่องนะครับการที่ประเทศไทยโทษอาญาเฟอนะครับแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อย การที so ite, so ่คนล้นค no like well, so ุกคือเราเน้นการจําคุกเป็นการลงโทษหลักนะครับความไร้ประสิทธิภาพของระบบยุติธรรมไทยนะครับเรื่องความไม่ยุติธรรมในระบบยุติธรรมไทยนะครับแล้วก็เรื่องการคอร์รัปชันในระบบยุติธรรมไทยคือพยายามอธิบายมันในมุมมองเศรษฐศาสตร์การเมืองทั้งวิเคราะห์เชิงสถาบันนะครับวิเคราะห์ระบบแ c ค o u n t a b i l i t อื่นๆอีกเยอะแยะเลยนะครับแต่ที่สําคัญคือมันไปให้ลงไปอีกนะครับเพราะนอกจากสถาบันที่เป็นระละกอักษรแล้วเนี่ย มันยังมีสถาบันที่ไม่ใช่ระลักอักษรไม่ป็นระลักอักษรที่มันกํากับระบบยุติธรรมไทยอยู่ก็คือจารีตต่างๆนะครับทั้งจารีตเ,เชื่อมั่นในรัฐเหนือประชาชนใช่ไหมครับทั้งจารีตที่ไม่ได้มองคนเท่ากันนะครับทั้งจารีตที่ที่ชื่อว่าให้คนดีปกครองบ้านเมืองซึ่งจารีตต่างๆเหล่านี้นะครับจารีตต่างๆเหล่านี้มันเป็นตัวกํากับกําหนดที่มันทําให้หลายอยา่างมันไปมันไปต่อไม่ได้นะครับอันนี้อยากชวนให้ไปอ่านกันเข้าไปในเว็บไซต์วันวันพับนะครับมันมีงาน5ชิ้นนะครับ ห้าชิ้นแต่ละชิ้นไม่ได้ยาวมากนะครับแล้วก็มันมีงานสังเคราะห์งาน5ชิ้นสรุปรวมอีกหนึ่งชิ้นนะครับมีงาน6ชิ้นที่ชวนอ่านอันนั้นคือเรื่องกฎกติกาที่เป็นรหัสสอนและทำนูนกฎหมายที่ต้องแก้ซึ่งมันโยงไปถึงกฎกติกาที่ไม่เป็นรหัสสอนนะครับซึ่งอันหลังนี่ก็สําคัญโจทย์คือเราจะสร้างวัฒนธรรมรูออฟฟลอในสังคมไทยยังไงวัฒนธรรม culture of trust วัฒนธรรม trust วัฒนธรรมแห่งการร่วมมือ,อยังไงโดยเฉพาะในเรื่อดินแบบนี้ใช่ไหมครับซึ่งโจทย์เนี้ย มันก็ตอบได้หลายโจทย์นะครับโจทย์หนึ่งก็คือถ้ามองแบบกระแสหลักหน่อยนะครับไอ i n c t n v i v t s u r u u t u r e สิ่งจูงใจที่ทำให้คนปรับเปลี่ยนพฤติกรรม่ะมันก็มี3 3ระบบใหญ่ๆระบบหนึ่งก็คือตลาดก็คือใช้ m r t e r i n l i n t i v e นะครับใช้ใช้เป็นตัวเงินนะครับใช้เป็นวัตถุนะครับเช่นเ,เราลงโทษคนที่ละเมิดหลักนิติรัฐนิติธรรมนะครับแล้วเราก็ให้คนชั่งน้ำหนักดูว่าโอ้โหถ้าละเมิดแล้วเนี่ย ช่างน้าหนักระหว่างต้นทุนกับผลได้แล้วต้นทุนมันแพงกว่าปั้นการละเมิดเนี่ยมันไม่คุ้มที่จะทำนะครับอันนี้คือคือคือระบบก็คือให้ให้กลไกเอ่อเรื่องระบบตลาดมันทํางานนะครับช่างการลงโทษให้ให้การละเมิดวิธีรัฐวิธีธรมรมมีราคาแพงที่ต้องจ่ายอันที่2อคือกฎก,กติกาที่เป็นเป็นรัฐนะครับซึ่งใช้อินสันตีแบบบังคับเลยนะครับบังคับจับเข้าคุกลงโทษนะครับสั่งห้ามอะไรเนี้ยครับ กติกาที่3คือกติกาที่เกี่ยวข้องกับชุมชนนะครับชุมชนในความหมายที่ต่างจากชุมชนแบบไทยๆนะครับกติกา community governance เนี่ยคือคือการที่มีกลุ่มคนที่ปฏิสัมพันธ์กันอย่างต่อเนื่องยาวนานพบเจอกันบ่อยๆนะครับมีพฤติกรรมที่เจอกันซ้ำแล้วซ้ำเล่าม,มีการลงโทษภายในการละเมิดหลักวันนี้มันส่งผลให้ประโยชน์ระยะย,ยาวมีปัญหาการละเมิดเรื่องนี้อาจจะถูกลงโทษในเรื่องอื่นๆที่เขามีปฏิสัมพันธ์ระหว่างกัน นะตุลากาเนโดนนักเรียนกฎหมายประท้วงให้ถอนตัวหรือไม่ให้มาสอนอย่างนี้ <c oughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับในการสร้างในการสร้าง,น,ารรางนี่ก็เป็นการทํางานแบบแบบแบบชุมชนนะครับในการทำงานแบบชุมชนที่ใช้ปรควแนาพวกนี้ในการในการกํากับและในชุมชนเนี่ยมันเป็นพื้นที่สําคัญในการในการสร้าง trust นะครับนั้นโจทย์ของผมก็คือว่าเราอาจจะเริ่มต้นด้วยทําให้การละเมิดวิกฤติที่ทามีราคาแพงแต่โจทย์ที่ท้าทายกว่านั้นเนี่ยก็คือมันจะเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนให้กลายเป็นสำนึกเพื่อทางสังคมหรือสำนึกเรื่องนิตรัฐนิติธรรมอย่างไรพอเป็นสำนึกแล้วเนี่ยมันต่อให้โดนปรับไม่โดนปรับต่อให้มีคนด่าไม่มีคนด่าเขาเลือกที่จะไม่ทําตั้งแต่ต้นนะครับคือคือการออกแบบสถาบันมันคือการพยายามให้นอมแบบเนี้ยมันนอมนอม,นอมที่ดีแบบเนี้ยนะครับเช่นอนอมเรื่องนิตรัฐนิติธรรมมันแพร่ไปในในสังคมได้นะครับจนมันเปลี่ยนจากการที่คิดระยะสั้นคิดเรื่องวัตถุจนกลายเป็นเรื่องระยะย,ยาวนะครับเป็นเรื่อง เ็นเรื่องสํานึกที่มันอยู่กับตัวนะครับล้าจะทาได้ยังไงนะครับผมก็มันก็ทําได้หลายอย่างในการในการเปลี่ยนนะครับในการสร้างสานึกพิจารณนิยธรรมในการสร้างวัฒนธรรมวิตารณนิยธรรมวัฒนธรรมไบเนื้อเชื่อใจวัฒนธรรมความร่วมมือกันอันแรกก็คือผ่านระบบการศึกษาระบบการเรียนรู้ซึ่งอันนี้นแน่นอนเลยที่ผ่านมามันทํากับข้างกันนะครับระบบการศึกษาระบบการเรียนรู้เนี่ยสร้างวัฒนธรรมนิติอาธรรมรัฐใช่ไหมครับอำนาจนิยมตั้งแต่ในห้องเรียนตั้งแต่ในโรงเรียนใช่ไหมครับแต่ว่าต้องเปลี่ยนใหม่ แ้วเราคุยกันเรื่องที่สําคัญที่สุดก็คือการปฏิรูประบบการเรียนการสอนกฎหมายอ่ะใช่ไหมครับระบบการเรียนการสอนกฎหมายเนี้ยมีส่วนสําคัญในการสร้างนอมนิรักนิติธรรมอันนี้อันที่หนึ่งอันอันที่สองผมคิดว่ามันต้องมีอย่างที่อาจารย์เข็มทองบอกนะครับมี peer p r e พ s u r e ด้านหนึ่งคือมี Peer p r e พ s u r e นะครับซึ่งความมี Peer p r e พ s u r e แล้วเนี่ยในชุมชนที่เกี่ยวข้องเช่นชุมชนผู้พิพากษาชุมชนเจ้าหน้าที่รัฐชุมชนอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยมันก็ต้องลงโทษกันแล้วมันก็ต้องใช้ลงโทษกันได้มันก็ต้อง มันก็ต้องมาท้าทายจารีตอื่นๆเยอครับจารีตอาวุโสที่มันครอบงำสังคมไทยจารีดผู้นำนะครับบารมีที่มันครอบงำสังคมไทยนะครับว่าเรากล้าท้าทยายหัวหน้าเราป่าเพื่อนเราป่านะครับมันต้องถึงจุดที่มันต้องสเตปอัพเไม่ให้มันทำงานไม่ได้แล้วนอกจากเพียรเพเชอร์ตัวหนึ่งที่มันช่วยก็คือผู้นำคือคือในการสร้างนอมปฏิเสธไม่ได้ผู้นำมีบทบาทอยู่พอสมควรเพราะกฎหมายเนี่ยในหลายเรื่องเนี่ยไอ้คนที่มันใช้กฎหมายอ่ะ มันจะเป็นตัวเซตมาตรฐานเซตบรรทัดฐานอะไรบางอย่างถ้าอ่านงานบทของจันเข็มทองนะครับก่อนหน้าที่จะมาถึงยุคไอ,อดซี่ที่คุยเรื่องลูฟฟลอเนี่ยก็มีผู้พิพากษาคนหนึ่งใช่ไหมครับโคกเนี<ฆ>่ยผมจะเร็ยโคกนะครับที่มีคําพิพากษาที่ทําให้เห็นว่าขีดเส้นแบ่งระหว่างบทบาทของกษัตริย์ในการเข้ามายุ่งเกี่ยว กับการตัดสินคดีว่าปริมณฑลของกฎหมายเนี่ยกษะสับกระส่ายุ่งอะไร่งเงี้ยเป็นต้นนะครับคือมันต้องการแบบนี้แ้วในในศาลรัฐมนูลศาลสูงสุดโชดในศาลสูงสุดของอเมริกาเราก็เห็นนะครับผู้พิพากษาศาลสูงสุดที่มาขีดเส้นนะครับที่มาขีดเส้นว่าขีดเส้นในการจากัดอํานาจการตีความของสารรัฐมนูญนะครับสารรัฐมนูลไทยเนี่ยขยายขอบเขตการตีความแต่ศาลรัฐมนูลอเมริกาเนี่ยมีคนที่มาขีดเส้นว่าขีดเส้นขีดเส้นประมาณอยู่นะครับ หรือว,ว่าในรัฐมนตรีอเมริกามันฟังก์ชันได้นะครับมันก็มีผู้นําอย่างจอร์จวอชิงตันนะครับที่ตอนนั้นได้รับคะแนนนิยมสูงสุดนะครับเป็นผู้นําการปฏิวัติอเมริกานะครับเป็นประธานาธิบดีที่ไม่มีคู่แข่งได้รับเลือกตั้งแบบค่อนข้างเอกฉันไม่ใชยังตอนนี้ไม่มีพรรคการเมืองนะครับแต่พอตอนนี้นไม่มีกฎหมายด้วยว่าประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยต้องดำรงตำแหน่งสองสมัยแล้วหลุดไปในยุคที่จอร์จวอชิงตันมีอำนาจสูงสุด มีหลายคนที่พยายามจะบอกให้แกตั้งตนเป็นกษัตริย์เป็นจักรพรรดิเป็นอะไรสารพัดจอร์ดวอชิงตันบอกว่าทํางานสองสมัยแล้วกูกลับไปอยู่บ้านไร่ที่มารวนนอนนะครับคือมันเซตบางอย่างมึงเป็นใครจอร์ดวอชิงตันพี่ผมเริ่มเหมือเริ่มจริงนะครับไม่ได้ไปครอบงำหรือครอบครองนะครับแต่ว่าเขาเริ่มจริงนะครับแล้วเขาก็ไปอยู่อย่างนั้นคือคือผมไม่ได้บอกว่าผู้นำเนี่ยเป็นซูเปอร์แมนซูเปอร์ฮีโร่นะครับแต่ว่าบางอย่างเนี่ยคนกับกติกามันทํางานด้วยกันแล้วมัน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 ส่งผล เชฟซึ่งกันและกันให้มันส่งผลสร้างซึ่งกันและกันงานของอาจารย์อภินพที่พูดถึงเรื่องอเมริกามีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจนะครับที่อาจารย์พยายามบอกว่ามันมีวัฒนธรรมวิธีรัดวิธีรมในอเมริกาด้วยนะครับว่าในอเมริกาเนี่ยกฎหมายมันใช้ได้จริงอ่ะวัฒนธรรมพวกนี้มันอยู่กฎหมายเนี่ยวิธีรัดวิธีทำมันอยู่ในวิถีชีวิตของผู้คนคนใช้มันในการปกป้องปกป้องตัวเองนะครับใช้มันในการปกป้องตัวเองคนใช้เป็นเครื่องมือในการในการ empower ตัวเองได้ได้ได้จริงๆ คนเมีกาฟ้องร้องเยอะใช้สิทธิ์นูนกึ่งเยอะแล้วก็นูลเนี่ยมันเกี่ยวพันกับชีวิตของเขาจริงคนเผาธงชาติสารบอกว่าเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกนะครับหลายปีมาน,นี้ก็เคยมีเคสใช่ไหมเล่นเกมเกมมีความรุนแรงคนไปฟ้องเรื่องไปถึงศาลสูงนะครับ <c oughs> การการควบคุมคามรุนแรงในเกมสาลก็บอกว่าเกมเนี่ยก็เป็นก็เป็น,เป,นเป็นสื่อประเภทหนึ่งเป็นสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก อย่ามาใช้วิธีง่ายๆอย่างการควบคุมก็เป็นหน้าที่พ่อแม่ด้วยที่ต้องไปไปดูแลลูกในเรื่องพวกนี้อะไรแบบนี้นะครับคือคือมันมันมันเป็นวิถีชีวิตบางอย่างอะสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกมันถูกปกป้องโดยรัฐมนูลจริงๆคนถูกจับเจ้าหน้าที่ต้องมาชี้แจงสิทธินะครับมันเป็นมันในดูพ rocess เรารอมันทํางานมันทํางานจริงๆเพราะนั้นทำยังไงอะให้กฎหมายไทยนิติรัฐนิติธรรมไทยอะมันไม่ได้เป็นแค่ระดับโครงสร้างใหญ่เรื่องรัฐมนูญเรื่องไรแต่มันมันสัมพันธ์กับชีวิตจริงๆ แต่ในชีวิตจริงของเราอ่ะเราเจออีกแบบหนึ่งเราเจออีกแบบหนึ่งนิติรัฐนี้ที่ทำสําัญกับชีวิตเราจริงๆครับแต่มันเป็นนิติอาธมรัฐใช่ไหมครับเพราะมันไม่ใช่ไม่ใช่เอ็มพาวเวอร์เรามันมาลดทอนคุณค่าของเรานะครับมันมาตกหัวเรามันพาเราที่เข้าคุกโดยไม่มี due Process of Law นะครับมันมีชุดของงานหลายชิ้นนะครับที่ผมอยากชวนไปอ่านนะครับในวันอุวันนะครับคนที่ทําส่วนใหญ่เนี่ยก็คือคุณวัชนาวรยาังกูลที่เขียนงานพวกนี้เป็นงานที่เกี่ยวพันกับชีวิต ของตัวละครจริงนะครับของสามัญชนจริงๆที่ถูกนิติอาธรรมรัฐเนี่ยนะครับแบบทไทยเนี่ยที่จรัฐนี่ทำแบบทไทยเนี่ยทำรายเขานะครับ mm. เคสของออแม่ที่โดนหนึ่งหนึ่งสองนะครับให้ลูกหมห้าต้องต้องเผเชิญชะตากรรมอยู่นะครับแล้วก็เข้าไปอยู่ในคุกแล้วแล้วมันมันมัน,มน,มน,มนส่งผลต่อครอบครัวของเขาอย่างไงนะครับห mm. รือว่าล่าสุดที่ลงวันนี้นะครับ mm. ที่ลงวันนี้เรื่องเล่าของชายชุดดำนะครับ คนที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นชายชุดดำในความขัดแย้งปี2553ถูกจับเข้าคุกอยู่8ปีนะครับต่อสู้คดีเป็น10ปีในวันนี้กําลังจะได้รับได้รับการการตัดสินว่าเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเขาโดยสุดแต่ว่ามันมันมันทำลายชีวิตของคนคนหนึ่งไปยังไงนะครับแล้วมีเรื่องเล่าแบบนี้มากมายเลยคือมัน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 กลับข้างกันนะครับ โจทย์ของเราคือแล้วเราจะเราจะทำยังไงให้มันมีเคสอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตัวสําคัญเลยผมว่าทําให้วัฒนธรรมนิติรัฐเนี่ยมันไปมันไปได้เนี่ยนะครับนอกจากผู้นํานอกจากอะไรต่างๆแล้วอะ่ะในการมีเคสโดยเฉพาะที่มันจะกระชากกแลบบับจากการติดลบเนี่ยมันต้องกระชากกลับด้วยอะไรครับจากเคสใหญ่ๆจากเคสใหญ่ๆที่มันเซอร์ไพรส์ผู้คนนะครับจากการสะสารความจริงในอดีตนะครับเมื่อประเทศเนี้ยมันเดินหน้าสู่ประชาธิปไตย ที่สมบูรณ์ขึ้นกว่านี้นะครับการเอาเคสเก่าๆย้อนกลับมาแล้วลงโทษไม่ใช่การลงโทษย้อนหลังนะในการลงโทษคือคือคืนค,ความเป็นธรรมให้คนแล้วก็ต้องลงโทษในสิ่งที่ควรลงโทษอ่นะมันต้องมันต้องเห็นมันต้องเห็นนะว่าไม่ว่าคุณจะสวมหมวกอะไรณนะวันที่คุณมีอานาจเต็มที่นะครับไม่ว่าคุณจะมีฐานะทางสังคมการเมืองแบบไหนนะครับภายใต้หลักจริิธรรมคุณต้องถูกจับมาลงโทษนะครับไอ้เคสแบบนี้มันทำให้เห็นว่า นิติรัฐนิติธรรมอ่ะมันทํางานทํางานได้จริงมันทางานได้จริงนะครับไอ้ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่เป็นตัวที่สําคัญนะครับผมผมสรุปตรงท้ายนี้จริงเป็นคําที่อาจารย์เข็มท้องพูดพผมคิมว่ามีสองคำที่เป็นคําสําคัญในแง่การสร้างวัฒนธรรมนิติรัฐที่ทาให้มันเกิดขึ้นได้จริงคํานึงคือ integrity ใช่ไหมครับ integrity คานี้สําคัญ,ค,ค,ญความซื่อตรงความซื่อตรงต่อตัวเองไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ขัดต่อจิตใจตัวเองผมคิดว่า ถ้ามันต้องหลาออกก็ต้องหลาออกึิดออกไหมครับคุณจะไปอยู่ในระบบไหนอะไรเลอวถ้ามันต้องสู้เรื่องอะไรก็ต้องก็ต้องสู้นะครับเราเห็นตัวอย่างการลุกขึ้นสู้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับของอาจารย์นิติศาสตร์เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเลยนะครับเมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับเมื่อเมื่อ20ปีก่อน10ปีก่อนกับวันนี้ผมคิดว่ามันเห็นนะครับเราเราเราเรอคลื่นนะครับที่มันซัดต่อไปถึงกลุ่มผู้ใช้กฎหมายครับเราเรอคลื่นที่มันจะซัดต่อไปถึงกลุ่มผู้พิพากษา ว่ามันจะถึงวันนั้นหรือเปล่านั่นคือนั่นนันนั้นนันนั้นนั้นคือคำหนึ่งนะครับอีกคำหนึ่งอีกคำหนึ่งคือเรื่อง professionalism นะครับความเป็นมืออาชีพอ่ะความเป็นมืออาชีพที่สังคมนี้มันมันไม่ค่อยมีนะครับคือมันมันทั้งความซื่อตรงกับความเป็นมืออาชีพแบบผมคิดว่าความเป็นมืออาชีพเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องสําคัญนะครับคือคือเราต้องการในการหรือฟื้นนิิรัฐนิติธรรมเนี่ยหรือการสร้างวัฒนธรรมนิจรัฐนิติธรรมเนี่ยเราต้องการทั้งความเป็นมืออาชีพนะครับ ความซื่อตรงอย่างที่บอกสามัญสำนึกสามัญสำนึกคือสิ่งที่หายไปสิ่งที่ง่ายที่สุดแต่หายไปเร็วที่สุดแล้วมันสิ่งที่เราโหยหามากนะครับสามัญสำนึกเนี่ยนะครับออความกล้าหาญความกล้ายืนหยัดนะครับแม้ว่าจะกระทบต่อความก้าวหน้าของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงความรู้ด้วยนะครับอะไรแบบเนี้ยนะครับรวมๆก็อาจจะเรียกว่าอะไรความเป็นมนุษย์เราต้องต้องการความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งความรู้ทั้งความซื่อตรงทั้งความเป็นมืออาชีพทั้งความกล้าหาญนะครับ กลับไปสู่ระบบยิ่ธรรมนะครับแต่เริ่งจริงทุกท่านก็คงเห็นเหมือนกันนะคืออย่างที่บอกอ่ะเคสต่างๆมันเห็นว่าไอ้นิจรันี้ธรรม่จริงมันเป็นลมเป็นลมหายใจของสังคมนใช่ไหมครับเป็นลมหายใจของสังคมถ้าป่าศจากมันเราก็ไร้ชีวิตคนเมืองเราก็สูญสิ้นความเป็นมนุษย์นะครับบางคนกลายเป็นปีศาจบ้างกลายเป็นสัตว์ลายบ้างนะครับกลายเป็นไดโนเสาร์กลายพันธุ์บ้างนะครับกลายเป็นทาสบ้างนะครับกลายเป็นอนุบ้างนะครับเอาความเป็นคนกลับมาขอบคุณครับ